อนาคตของผมผมขอลิขิตเองนะครับล่าสุดเตียโก้ซิลวาบอกว่าตัดสินใจแล้วอนาคตกับเชลซีนะครับอีกไม่กี่วันทุกคนจะได้ทราบ ล่าสุดเตียโก้ซิลวาครับปราการหลังตัวเก่าของเชลซีเปิดเผยว่าเขาได้ตัดสินใจอนาคตของเขาแล้วโดยอีกไม่กี่วันทุกคนก็จะได้ทราบจริงๆเซนเตอร์แบ็กวัยสามสิบเก้าปีอย่างเตียโก้ซิลวาร่ำไห้หลังจากความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ความพ่ายแพ้ในเกมนี้อาจจะทำให้เขาพลาดโอกาสสุดท้ายในการลุ้นแชมป์กับเชลซี หลังสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เมื่อถามว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วหรือยังในอนาคตกับเชลซีนะครับเตียโกซิลวาบอกว่า คุณจะได้ทราบอีกไม่กี่วันข้างหน้านะผมไม่อยากจะพูดอะไรในตอนนี้เพราะเพิ่งแพ้มา ผมเศร้ากับผลการแข่งขันแต่อีกไม่นานทุกคนจะทราบข่าวผมได้ตัดสินใจไปแล้วล่ะแต่ยังไม่ใช่เวลาที่จะเปิดเผยให้ทราบ อันนี้คือสิ่งที่เตียโกซิลวาได้พูดนะครับ ซิลวาเนี่ยย้ายมาอยู่กับเชลซีในแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับและเป็นส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขายังคงทำผลงานได้ดีกับเชลซีในตอนเจอกับแมนซิตี้ล่าสุดนะครับและดูจะไม่มีแผนเลิกเล่นในเร็วๆนี้โดยบอกว่า อีกสี่ปีผมกับที่นี่เนี่ยจะดีมากๆนะไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อในตัวเองหรอกแต่ด้วยอายุของผมและความจริงจังของลีกนี้เป็นเรื่องหายากที่จะเป็นนักเตะอายุ สามสิบเก้า ในระดับท็อป ผมไม่ชอบพูดถึงตัวเองแต่คุณก็สังเกตเห็นได้วันนี้ผมพร้อมที่จะเล่นในช่วงต่อเวลาด้วยผมมองว่าผมยังสนุกกับฟุตบอลต่อไปได้อีกหลายปี อันนี้คือสิ่งที่เตียโกซิลวาได้ให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายนะครับก็พูดเลยบอกว่าเขาได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองไปแล้วกับเชลซีว่าจะยังไงต่อ เดี๋ยวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทุกคนก็ได้ทราบว่าสุดท้ายแล้วผมเลือกแบบไหนกับเชลซีนะครับ เตียโกซิลวาในวัย สามสิบเก้า ปีนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ร่ำไห้ครับที่เชลซีไม่ได้ไปต่อในรอบต่อไปกับ ในรอบต่อไป ในเส้นทาง เอฟ เอ คัพนะครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเตียโกซิลวาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมต้องมาตามกันแบบจุกๆหนักๆ